เทศบาลนครแม่สอดเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่คณะพระธุดงค์เพื่อสันติภาพโลก ภายใต้กิจกรรมเดินด้วยกันนำพาสันติค่ะ
ที่บริเวณห้องเพชรภูมิปัญญาอาคารหลังใหม่สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด นายณัฐนัยชินสรนันท์เลขานุการนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยครอบครัวและผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอด รองนายกเทศมนตรีผู้อำนวยการกองงานเจ้าหน้าที่และพนักงานเทศบาลนครแม่สอด ร่วมกันถวายภัตตาหารแด่คณะพระธุดงค์เพื่อสันติภาพโลกภายใต้กิจกรรมเดินด้วยกันนำพาสันตินำโดยพระสุธรรมจิตตธรรมโน หรือหลวงพี่หมี ประธานคณะพระธุดงค์เพื่อสันติภาพโลกและคณะสงฆ์พร้อมด้วยผู้นำทางศาสนา 5 ศาสนาฆราวาสคณะผู้ติดตามเป็นจำนวนกว่า 50